เออเริ่มเริ่มมาช่วง
เห็นแล้ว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 เขาเขา
จบเลยเฮาจบกลางเลยเนาะ
เล่นแว่นปืนแว่นเลย
เดี๋ยวสายแทงให้แล้วไม่มาหรอกมาหรอก
เออเอา
มาละ
เดี๋ยวเป็นแท่งให้เดี๋ยวเป็นแท่งให้
มาแม่มาแม่เดี๋ยวกูไปฟาร์มไปฟาร์มมัน
ตีตี
เดี๋ยวเป็นแท่งให้
ฟาร์มไปฟาร์ม อ๋ออ๋อพวงหวีดป้ากู
โอ้เขาดิเขาเขาเขา
หวีดป้ากู
ตีมันตีมัน
อ
นี่ตายตายตัวนึงตายนึง
ี อีลงมายังวะ
ตาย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 
เล่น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 ไปเลย เล่นเลย
ออกดูเลือดออกดูเลือด ออกดูเลือดออกดูเลือด
เข้ามาโทรมาโทรมา
ตาย
เออเข้ามาเข้ามา
โทษนะ
อีรำคาญ
หรอก
ดูเลือดดูเลือด
โอ้มันดูว่าเขาเอง
กูคือแรงแท
โอ้
เอาตาเลือดพ่อมเอาตาเลือดพ่อม
้
เหี้ย
เอาตาเลือดพ่อม
มันคือแรงเหรอวะ
อะไร
มาเล่นเลย
เออวาเลนติโน่อย่างแรงเลยพี่
อีหยังนะรำคาญวะ
วาเลนติโน่
ไหนมือของเขาดู
ปาดแม่งไหลเนาะโอ้ตาย
โอ้โห เยอะฝีแม่งอย่างโหดอะพี่
เอ้ยมึงเข้ามาซอย
เนี่ย
ก็นั้นตอบเนี่ย
กูดิ
ออกของชิ้นใดนี่
สิ้นนี่ละนี่เห็นบ่สิ้นเนี่ยแห้ง นี่
โอ้โหโอ้โหเอาจะเอาอะไรไปสู้
ฮะยังลุงลิงโคตรถึกว่ะ
เดี๋ยวยังไปสู้
เอาเลย
เอ้ยทักมันยังวะ
เดี๋ยวยังไปสู้
เออเดี๋ยวพ่อขอไปอ่านแชทผู้สาวกันเด้อผู้สาวทักมา
ได้ได้ได้เล่นก่อนก็ได้
ออกตาเลือดออกตาเลือด
ออกไป ไหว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 เดี๋ยวกูกลับกูเฟกูเฟเดี๋ยวกูกลับบ้านกูกลับบ้านกูกลับบ้านก่อนกูกลับบ้านก่อน
เฮ้ยเหลือของอยู่สิ้นเดียวเหลือของอยู่สิ้นเดียว สิ้นสุดท้ายแล้วสิ้นสุดท้ายแล้ว
รออีกหน่อยพี่จะกลับมาอ่ะอ่ะ อ่ะเอาหลอดไปยัง ไปยัง โอ้โห สมพื้นมึงบ้าแม่งนี่ต้นเกม เพื่อน เพื่อนบ้านพี่
เอาเออยัง
เพื่อนพี่
ยัง
หลอดที่บอกเลิก มึงเขาว่ามึงเล่นแต่เกมเพื่อนมึงโมดมึงผมเพื่อนมึง มันจะสนใจ
ดีเหรียญในเกม
ห่วยเอ้ยเมื่อกู กูได้เล่น
สนใจเขา วันนี้ก็เบิ่งหมูบักฮานี่ก็ตีแต่ป้อม
เออ
เบิ่งหมูซะก่อน
ก็เลยเลยเด้อ กูบ่มีอารมณ์เล่นแล้ววะ
เดี๋ยวยังไปสู้เดี๋ยวยังไปสู้เอา เอายังไปสู้เดี๋ยวยังไปสู้ เพื่อน
ตีป้อมเลยอ่ะ
เอ เอ
เอ้
มึงนี่เด้อ
เพ่เพื่อน
อืม
อย่าฝ่าวทักมาเฮา ท่านแพ้ได้
เออเพื่อนมึงเพื่อนมึงบัว
เป็นยังไงมึงเล่นในเกม
เออเล่นแต่เกม
สนใจผู้สาว
ปลอบใจกูเนี่ย
ด้วย นี่จังไหนล่ะ เขาเลยมันเป็น
โอ้บ่ไหวบ่ไหวนี่ล่ะคนเล่นแต่เกม
เศร้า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 
ไปเบิ่งหมู่แหน่
เอาละเอาละ
พี่ไปเบิ่งหมู่แหน่
มึงก็เอาละเอาละ
จะเล่นแต่เกมเลย
เอาละ เอาละเอาละเอาละ
บอกว่าจะเฝ้าทักมากูกำลังทำใจอยู่
เขาจะขอมาขึ้นดีเปล่าเขาหยอกมึงเปล่า
เฝ้าทักมาเรากำลังทำใจอยู่
เขาหยอกมึงหรือเปล่าเพื่อน อ่านมึงดีๆฮะเขาหยอกมึงฮะ
เอาสิ่งไหนเอาสิ่งไหน
สาวทีมมันแล้วไอ้เจ๊เนาะ
เล่นแต่เกมเนาะ
อย่าให้โซ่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 
เศร้าเศร้า เศร้าเศร้าเพื่อนมีบักหลาย
เนาะ
เอาไม่ก็ได้เพื่อน
มี
หายากเลยเพื่อน บ่เป็นหยังหรอกว่า
โอ้ เตรียมเฟียสอยู่บ่เห็นบ่อีนี่
เอาไม่ก็ได้
เบิ่ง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 
บ่มักเขา
มีภูมิงามงามบ่มันอีก
บ่เป็นหยังดอก
บ่ตายบ่
ความรัก บางทีก็สวยงาม บางทีก็เหี่ยวเฉา ความรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ความรักโรยด้วยความสุขและความทุกข์ไปตามๆกัน เมื่อเราอยู่ได้กับสิ่งที่เกิด สิ่งเหล่านั้นก็จะนำพาเราดำเนินชีวิตต่อไป
เฮ้ยพวกเราต้นน้ำ
มาตรงนั้น
เฮ้ยพวกเราโอ้พวกเราพวกเรา
ลัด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 เพื่อนเพื่อน
พวกเรา
บักลัดอยู่พี่
เออ
เร็วเร็ว
เอาพวกเรามาพวกเรา
ลัด
พวกเรา
ลัด
เฮ้ยยั งเฮ้ย
บักลัดเดินตื่นลัดได้
ตื่นรอตื่น
เดิน
ตื่นตื่น
ลัด ลัดลัด
ตื่นแล้วกูเป็นยังวะงกหัวเบิร์ก่อนเนี่ยกูเป็นยังวะไหนยัง
ยัง โดนน้ำยังมึงคิดทางยัง
กูคิดฮอดเขาเนาะ
โอ้
โอ้
เบียผู้หญิงคนเดียวเด้อ
เกิดที่ลืมเตี้ย
เห็นว่าตื่นไปตื่นไป
ตื่นไปดิตื่นแล้วกูฝึกสติบอกว่า
ตื่นไป เออ